ทุกการเปลี่ยนแปลงคือโอกาสใหม่ โยมต้องรู้จักยอมรับ และปรับตัว โยมมีเวลาบนโลกนี้ไม่นานหรอก อย่าไปเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่ในชีวิต ถ้าโยมไม่พยายามทำอะไรเลย ชีวิตก็เหมือนเดิมไปทั้งชีวิตนั่นแหละ ชีวิตเป็นสิ่งมีค่า จงมีความสุขกับทุกนาทีที่มีอยู่เถอะโยม อย่าใจร้ายกับตัวโยมเองนักเลย มีคนทำแบบนี้กับโยมเยอะแล้ว การเลือกและการกระทำของโยมนั่นแหละ ที่จะทำให้โยมเป็นโยมในแบบของตนเอง ความสุขที่โยมต้องการ อาจอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิดนะ เจริญพร ความสุขไม่ใช่การมีครบทุกอย่าง แต่คือการปล่อยผ่านสิ่งที่ไม่จำเป็นนะโยม
ความเหนื่อยสอนให้โยมอดทน แต่ความจนสอนให้สู้
เมื่อโยมสำเร็จแล้ว จงจำช่วงเวลาที่ลำบากเอาไว้ เพราะจะได้รู้ว่ามันมีค่าแค่ไหน เจริญพร